ญาครุฑ
เออ
วัดนี้ไม่ต้องพลาดเลยนะคะวัดโพธิ์ทองเขาได้รับขนานนามว่าราชาครุฑโอ้โหจะเป็นยังไงติดตามกันเลยในช่วงพิกัดเฮง
ดี หืม พิกัดเฮง
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่คู่บ้านคู่เมืองของไทยมานานอยู่บนตาเอกสารราชการวันนี้หมอไก่จะพาคุณผู้ชมค่ะมากราบไหว้ขอพรเจ้าแห่งท้องฟ้าค่ะ สวัสดีค่ะพิกัดเฮงวันนี้นะคะหมอไก่พาคุณผู้ชมค่ะมาที่วัดโพธิ์ทองนะคะต้องขีดเส้นใต้ค่ะว่าวัดนี้อยู่ที่บางมดหรือว่าอยู่ที่จอมทองนะคะเพราะว่าวัดโพธิ์ทองเนี่ยมีซ้ำกันหลายที่เลยนะคะถ้าไม่ขีดเส้นใต้เนี่ยอาจจะไปผิดที่ได้ค่ะซึ่งที่วัดนี้นะคะถือว่าเป็นวัดที่เลื่องชื่อทั้งเรื่องของพญานาคแล้วก็พญาครุฑค่ะถ้าหลายๆคนค่ะอ่านในเรื่องของตำนานก็อาจจะรู้สึกว่าเอ๊ะทั้งสองอาจจะอยู่ร่วมกันไม่ได้นะคะแต่จริงๆแล้วค่ะทั้งสองเนี่ยถือว่าเป็นพี่น้องต่างมารดานะคะองค์หนึ่งเนี่ยก็ถือว่าเป็นเจ้าแห่งฟ้าอีกองค์หนึ่งเนี่ยก็เป็นเจ้าแห่งน้ำนะคะทั้งสองเนี่ยก็เหมือนกับเป็นสมดุลค่ะคล้ายๆกับหยินหยางในทางฮวงจุ้ยนั่นเองค่ะ สำหรับเคล็ดลับการขอพรให้สมหวังนะคะจะมีสามขั้นตอนด้วยกันค่ะขั้นตอนแรกนะคะเมื่อคุณผู้ชมมาที่วัดโพธิ์ทองแห่งนี้ค่ะก็ต้องมากราบพระประธานกันก่อนเลยนะคะ หลังจากนั้นค่ะขั้นตอนที่สองนะคะคุณผู้ชมต้องมาที่ศาลพญาครุฑเพื่อมาขอพรอีกครั้งหนึ่งค่ะ หลังจากนั้นนะคะก็ให้เดินไปบริเวณหน้าวัดค่ะเพื่อไปขอพรกับพญาครุฑสุบรรณเทวราชนะคะเพราะพญาครุฑที่นี่นะคะมีความศักดิ์สิทธิ์อย่างมากๆค่ะและมีความเชื่อกันนะคะว่าพญาครุฑค่ะเป็นผู้ที่มากไปด้วยอำนาจบารมีและมากไปด้วยทรัพย์นะคะเพราะฉะนั้นค่ะคนส่วนใหญ่นะคะที่มาที่นี่ค่ะก็เลยมุ่งหวังนะคะมาขอพรเกี่ยวกับเรื่องของอำนาจบารมีนะคะความสำเร็จความมั่งคั่งและชื่อเสียงค่ะวิธีการไหว้พญาครุฑนะคะก่อนอื่นค่ะคุณผู้ชมนะคะต้องเตรียมธูปเก้าดอกนะคะแล้วก็พวงมาลัยหนึ่งพวงค่ะตามด้วยคาถาบูชาพญาครุฑนะคะแล้วถ้าสมมติคุณผู้ชมค่ะเอาของมาถวายด้วยนะคะก็ต้องกล่าวคำถวายด้วยค่ะถ้าคุณผู้ชมนะคะตั้งใจขอพรนะคะก็จะประสบความสำเร็จอย่างที่ใจปรารถนานั่นเองค่ะที่สำคัญนะคะพญาครุฑถือว่าเป็นสัญลักษณ์ที่มีความศักดิ์สิทธิ์ค่ะแล้วก็เป็นตราแผ่นดินนะคะเพราะฉะนั้นค่ะถ้าเวลาคุณผู้ชมนะคะมาขอพรที่นี่ค่ะก็ต้องระลึกถึงชาติศาสนาแล้วก็พระมหากษัตริย์และที่สำคัญนะคะต้องทำความดีประกอบควบคู่กันไปด้วยค่ะ ส่วนใครที่เป็นสายพญานาคนะคะอยากจะมาบูชาพญานาคค่ะที่วัดนี้ค่ะจะมีพญามุจลินนาคราชให้เราขอพรนะคะถ้าเราขอพรด้วยความตั้งใจจะสมหวังแน่นอนค่ะหมอไก่ขอแนะนำให้ทุกท่านทุกราศีหาโอกาสในการมาไหว้พระทำบุญที่วัดโพธิ์ทองแห่งนี้นะคะโดยเฉพาะชาวราศีตุลแล้วก็ชาวราศีพิจิกค่ะเพราะสองราศีนี้เป็นราศีที่ดวงการงานกำลังดีค่ะหากหาโอกาสในการมาไหว้พระทำบุญสักหน่อยหนึ่งก็จะเป็นการเสริมดวงชะตาได้เป็นอย่างดีเลยค่ะแต่สุดท้ายนะคะทั้งหมดทั้งมวลแล้วนะคะความสำเร็จในชีวิตของคนเราค่ะก็ขึ้นอยู่กับตัวเราล้วนๆเลยนะคะการไหว้พระการทำบุญก็เหมือนกับเป็นการเสริมกำลังใจทำให้เราสามารถสู้ต่อไปได้คุณผู้ชมสามารถติดตามเรื่องราวของวัดโพธิ์ทองได้ทาง Facebook ตลอดข่าวและ TikTok ไทยรัฐนิวส์นะคะส่วนครั้งหน้าหมอไก่จะพาไปปักหมุดพิกัดเฮงที่ไหนต้องติดตามชมให้ได้ในพิกัดเฮงนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
เย้ได้อีกหนึ่งปักหมุดไปเลยนะ
มีโอกาส ลองตามหมอไก่
ใช่ค่ะขอบคุณหมอไก่นะคะ
จ้า